อานาปานสติ ฝึกจิตด้วยลมหายใจ ทุกคนหายใจอยู่แล้วทั้งวัน แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่าเรากำลังหายใจ อานาปานสติคือการนำสิ่งที่ทำอยู่แล้วมาตั้งสติ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ไม่ต้องไปบังคับ แค่รู้ตามจริง ลองนึกภาพว่าเวลาเราเหนื่อยมากๆ แล้วได้หายใจยาวๆ รู้สึกสบายขึ้นไหม นั่นแหละคือพลังของการรู้ลม พอเราตามลมได้ต่อเนื่อง จิตจะเหมือนเด็กที่ซนทั้งวัน แล้วอยู่ดีๆ ยอมนั่งนิ่ง ฟังเราพูด ฟังเราเล่านิทาน วิธีปฏิบัติง่ายๆ คือ 1. หาที่นั่งสบาย ไม่ต้องเคร่ง 2. สูดลมหายใจเข้ายาว รู้ว่าเข้า 3. ผ่อนลมหายใจออกยาว รู้ว่าออก 4. ไม่ต้องพูดในใจ แค่รู้ตรงๆ ถ้าเผลอคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอดีต อนาคต ไม่ต้องโกรธตัวเอง แค่รู้ทันว่าเผลอ แล้วกลับมารู้ลม เหมือนเราเดินไปตลาดแล้วหลงทาง พอรู้ตัวก็แค่เดินกลับบ้าน ไม่ต้องโทษอะไร ผลของการทำต่อเนื่อง ใจสงบไม่ว้าวุ่นง่าย เวลามีโกรธหรือเครียด แค่กลับมาหายใจ ใจก็อ่อนลง พอจิตตั้งมั่น จะเห็นกายเห็นใจตามจริงว่าเกิดแล้วดับ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อานาปานสติ ครอบคลุมทั้งสมถะและวิปัสสนา คือเป็นทั้งการทำจิตสงบ และเป็นทางให้เราเห็นความจริงของชีวิต ลมหายใจคือประตูสู่ปัจจุบัน ผู้ใดเฝ้ารู้ลมหายใจ ผู้ผู้นั้นจะไม่ถูกอดีตล่าม ไม่ถูกอนาคตฉุด และจะได้พบความจริงที่อยู่ตรงนี้